สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็น Diary Day 2 Bussing Japan นะครับ ก็ Day 2 วันนี้ก็จะเป็นการเล่น Snowboard เป็นกิจกรรมหลักเลยนะครับ ก็จริงๆยังไม่ได้แบบเล่นหรอก มันก็ถือว่าได้เล่น แต่ว่ามันเป็นการเรียนและเป็นการสอบว่าเราจะได้แข่งขันกันได้ปลอดภัยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ก็วันนี้ผมก็ได้มีการแบ่งกลุ่ม 2 กลุ่มเรียน กลุ่มผมมีผม พี่ขุน จัง เอเอ เน็ก แล้วก็ไทยครับ ก็อย่างนี้ก็มี 6 คน อีกกลุ่มที่เหลือก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ขึ้นเขาที่แบบสูงขนาดนั้น ไม่ได้ขึ้นแบบเก้าอี้ที่แบบพาเราขึ้นไปบน hill แล้วก็ค่อยๆลงมา อันนั้นก็ไม่ได้ไปเลย แต่ว่าตอนแรกคือเราแบบลากสโนว์บอร์ดไปแบบชั้นแบบนิดนึง แล้วก็แบบฝึกแบบ basic ต่างๆที่นั่น แล้วก็สักพักพอเราทำได้ ครูก็พาเราไปที่แบบ challenging มากขึ้น แล้วก็จริงๆผมอะจะบอกว่าผมแบบพอผมแบบเคยแบบเล่นตอนเด็กมาก แต่ว่าตอนนั้นคือยอมแพ้เลยนะ ก็เลยแบบเข้าใจว่าตัวเองจะเล่นไม่ได้เลย แต่ว่าเหมือนพอมันมีเซนส์อะไรบางอย่างที่แบบ อย่างน้อยเราก็เคยแตะมันอะมันก็ได้เรียนรู้ไวนะครับวันนี้ ผมก็เลยแบบว่าอยากจะรีบขึ้นสูง ก็มีการแบบอ้อนครูบ้างอะไรอย่างนี้แบบอยากไปสูงๆแล้วครูผมทำได้แบบ S turn แบบ J turn ผมทำได้หมดแล้ว ผมก็เลยแบบมีการอ้อนครูแบบอยากไปอยากไปจนแบบสุดท้ายได้ไปจริงนะครับ รอบสุดท้ายก่อนเราจะเลิกแบบการเรียน เราได้ขึ้นแบบสูงๆประมาณนึง เป็นแบบใช้เวลาขึ้นอย่างเดียวอะ12 นาทีกว่าๆ แล้วก็กว่าจะลงมา มันก็มีแบบ โอ้โห มีแบบตกมาเร็วอยู่อะแต่ว่าก็มันมากครับ ผมถ่าย GoPro เก็บไว้แล้วก็รอดูในรายการได้เลย แล้วก็บอกว่าระหว่างลงมานี่ผมประทับใจตรงที่เพื่อนผมอะผมเห็นหลายคน คือผมอะล้มไม่เป็นไร ผมไม่กลัวขนาดนั้น เพราะว่าผมแบบชินกับการล้มแบบในการเล่นอะไรพวกนี้แล้ว เพราะเคยล้มตอนเล่นสกีบ่อยด้วย แต่ว่าเหมือนเพื่อนๆก็เล่นครั้งแรกแล้วก็เห็นล้มบางที เขาอาจจะกลัวก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนก็สู้ต่อแบบลงไปต่อ ถ้าเป็นผมผมก็กลัวนะครั้งแรกอะแต่ผมก็ประทับใจว่าแบบเพื่อนๆทุกคนแบบสู้แล้วก็แบบไม่ได้กลัวแล้วแบบทำต่อได้แบบแล้วผมจะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนแบบเรียนรู้ไวมาก แบบโอ้โห ครั้งแรกที่ผมเล่นตอนผมเด็กกระจิ้วแบบผมแบบไม่รอดเลยอะเฮ้ยพี่คุณกับพี่อรันกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืมห้องเขาอยู่ครับใช่ครับ ก็จะบอกว่าสนุกมาก มีการเล่น buddy เกิดขึ้นนะครับ ก็มีการผิดพลาดบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
ใช่ทำไรอ่ะ
ถ่ายไดอารี่อยู่ครับ ครับผมเฮ้ย ใคร
เฮ้ย
สวัสดีฮะ
มันถ่ายไดอารี่ในห้องนอนผมเหรอ
ผมไปแช่ออนเซ็นและกินราเมงมาครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ววันนี้แช่ออนเซ็นเป็นไงฮะวันนี้
ดีชอบสนุกมาก
ดีนะมันแบบช
สนุ
ิ
สนุกมากอ่ะ
กมากเลยชิลมากผมชอบมากเหมือนกัน
ลๆสนุกจริง
อืม
พรุ่งนี้แช่อีกไหมฮะ
ใช่
เอาอีก
ไม่พลาดนะจัง
พรุ่งนี้ผมใช่
เอ้ยแต่ว่าผ้าว่าแต่ผ้าเล็กอ่ะมันต้องเก็บไว้ปะหรือไม่ต้อง
น่าจะต้องเก็บไว้ให้มันแห้งแล้วก็พรุ่งนี้ใช้ต่อ ใช่ครับตามนั้นฮะทุกคน
จริงๆได้เก็บไว้ปะ
เก็บไว้ครับคุณไม่ได้เก็บเหรอ
เออ
เดี๋ยวลองขอใหม่ก็ได้ก็ คืนนี้ก็ประมาณนี้ฮะจะบอกทุกคนว่าฝันดีแล้วจะบอกว่า day 2 ก็เป็น อีก day ที่แบบสนุกสนุกมากขึ้นแล้วกันจาก day 1 day 1ก็สนุก
สนุกกันมากขึ้น กันมากขึ้น
มากขึ้นสนุกกันมากขึ้นครับ
กันมากขึ้น
ก็ผมเชื่อว่า Bussing นี้จะออกมาดีแล้วก็ทุกคนจะได้หลายๆอย่างหลายๆ inspiration หลายๆความรู้สึกกลับไปประเทศไทยนะครับก็ดีใจมากเป็นคืนที่แฮปปี้ครับ ทุกคนฝันดีครับ